เฮ้ยอะไรฟันยา พวกเราคุยกันว่าจะมาซื้อข้าวกินไม่ใช่หรอ แล้วทำไมมาโผล่กันที่นี่อ่ะ
พี่ แล้วที่นี่ที่ไหนอะพี่
ไม่รู้อ่ะ อ๋อ สงสัยเราต้องหาทางออกแล้ว เฮ้ยคน
ไหน
พี่คะ
โอ้
พี่คะพี่ที่นี่ที่ไหน เขาไม่พูดกับเราอ่ะ เขาไม่ตอบเราอ่ะเขายืนหมุนไปหมุนมาเฉยๆเลยอ่ะเอาไงอ่ะ
เขา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เห็นอะไรทางนู้นเปล่าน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 ่าเนี่ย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 
เอ๊ะ
เนี่ยห้องอะไรไม่รู้เฟรมห้องอะไรอ่ะ เลี้ยงของเข้าก่อนฟึบโอ้โห
ไหนอะโห
ทุกคนนี่มันรถยักษ์อ่ะ โอ้รถมารอเลย
The Garden
ต้องหาทางออกให้ได้ละทุกคนช่วยกันหาทางออกพี่ว่าขึ้นไปทางนี้แหละโอ้ยล่วง
มีบันไดด้วย
ไหนบันไดอะ ฮึด เอ๊ะ
อ้าว
ทุกคนช่วยกันหาทางออก
เอาขึ้นไงอ่ะ
ไอตัวลากสีแดงแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อะอย่าไปโดนมันเดี๋ยวไฟช็อตนะ
เฮ้ยหนูเจอทางขึ้นแล้ว
ทางขึ้นจากไหน
เออล่วง
ขึ้นไหน บันไดลิงโอ้เจอแล้วจริงด้วยไปทุกคนไปดูบันไดลิงกันนะทุกคนนะ
ตรงนั้นตรงนั้น
ใช่
อะไรอะ มันอาจจะต้องขึ้นทางนี้เพื่อไปอยู่บนรถเขาบอกว่า ทางออกอยู่บนรถใช่ไหม ขึ้นไงต่อฟันเนี่ยอ๋อ
ไม่ใช่
ใช่
นี่ไงบันได
ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยเฟรมไม่ใส่เกงในอะเฮ้ยเขิน
โอ๊ยล่วง
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใส่เกงในทำไมไม่ใส่เกงใน
มันต้องมาฝั่งนี้ อ๋อ
ทำไมไม่ใส่เกงในเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยว มอ
เฟรม
ฝั่งนู้น
เฟรมเนี่ย
เหลือ
ฝั่งนู้น
โอ้ เฟรมเนี่ยไม่ยอมใส่กางเกงในน่ะ
เอ้า ขึ้นไม่ถึง
แล้วไงต่อเนี่ย เพราะมาขึ้นมาแล้วแล้วก็ไม่มีที่ให้ไปแล้วอ่ะ พี่เจอรู้อะไรไม่รู้มาตู้เย็นนี่ออกมาข้างนอกเฮ้ย
ไหน
มาเร็วมาเร็ว
ตู้เย็น
เนี่ย
ตู้เย็นอยู่ไหนก่อน
นี่ตู้เย็นน่ะ
หาไม่เจอ
ตู้เย็นเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋ออ๋อ
มาข้างหลังเร็ว เฮ้ยพี่เจอรูอะไรไม่รู้เนี่ยเนี่ยรูเนี่ย ฮึบ
อ๋อ
ไหน
เนี่ยกระโดดจริงด้วยทุกคน โอ้โห ขึ้นมาแล้วโอ้โห กระโดดกันอยู่ประมาณ5 วันนะทุกคนไปเราหาทางที่จะไปขึ้นรถกันดีกว่า ไปยังไงวะเนี่ยโอ้พี่เจอแล้ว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  กระโดดไปเฟรมโดดไป มันดันกันตกได้ พี่ไปนะ อุ๊ไปพี่เหมือนพี่เห็นน่ะแน่น่ะน่ะน่ะเราต้องเลาะตู้เย็นเปิดไปปะเนี่ยน่ะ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  น่ะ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  เฮ้อ โอ้โหค่อยๆค่อยๆเดินไปนะทุกคนอย่ารีบเดี๋ยวร่วง แล้วเราก็จะต้องข้ามไปฝั่งนู้นให้ได้ เพราะว่าเขาบอกว่าคำใบ้บอกว่าอยู่บนรถน่ะโอ้โห โอ้โหกระโดดหลายรอบนะทุกคน นี่เนี่ยคือทางนี้ไง อึบ อึบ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 เฮ้ยเจอแล้ว เจอแล้วโป๊ะโอ้โห โอ้ยเฮ้ยยังไงเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย
โอ้ย โอ้ยระวัง เฮ้ย ไปไหนอ๋อนั่นไงเจอแล้วทุกคนรูนี้แน่ๆเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย ใช่ไหม นั่นไงเจอแล้วโอ้ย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 ช่วยด้วยเห็นแล้วเห็นแล้วไปไม่ได้เห็นแล้วเห็นปุ่มแล้ว เอ้ย
เย้
เย้นี่คือเราผ่านอันที่หนึ่งใช่ไหม
อืม
งั้นทุกคนจำอันที่สองอันนี้หรือเปล่า นี่แหละโป๊ะ
โอ้โห
เดี๋ยวพี่ดูคำใบ้กัน
What is that book?
อันที่สองเขาเขียนว่าหาแบเรียใน ห้องเก็บเสื้อผ้า
อันนี้มันห้องครัวไม่ใช่หรอ
ห้องน้ำ
เออ
นี่มันมีทางขึ้น
<laughs>
มีทางขึ้น อีกแล้ว
เขาบอกว่าให้ไปหาตู้เก็บเสื้อผ้าน่ะ
ใช่ค่ะห้องน้ำ
พี
อาจจะแบบไกลๆอ่ะ
่ โอเคพี่กำลังขึ้นมา
โอ้โฮอ่างอาบน้ำนี้
เราต้องลงไปในอ่างไหมอ่ะ
ทางผ้า
มันเป็นยังไงอ่ะ
เฮ้ยทุกคนพี่เหมือนพี่เจอบาเลียแต่ว่ามันไปบักบาเลียตรงนี้ไม่ได้อ่ะเพราะคำใบ้เขาบอกว่าจะมีบาเลียนี่ไงตู้นี้จริงๆด้วยตู้เก็บผ้าเนี่ย
เอ๊ะ
ไปดูข้างหลังแป๊บ มันยังไงนี่ไงเข้าข้างหลังได้ โอ้ โอ้โห โอ้เจอกุยด้วยไก่ไก่โอ้ขึ้นไง
เอ๊ะ
ขึ้นไง
เอ๊ะทำไม
ฮึบ
โดดไม่ขึ้น
ทุกคน ทุกคน
โอ้ย
ทุกคนมาเร็วมาตู้เก็บผ้าที่พี่บอกตอนแรกอะ ใครนะใครบอกว่าอ่างอาบน้ำนะ โอ้โห ไปขึ้น
มันมีบันไดเลย
มีบันไดบันไดเพียบเลยบันไดเพียบเลยวู้
น่าค้นหา
เฮิบชบโอ้ยโอ้ยขึ้นไปบนสุดได้เออ จุบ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 อ้าว go back เอ้า เฮ้ย พี่โดนหลอกทุกคนพี่โดนหลอกเขาบอกว่าให้หายแบเรีย
ยังไม่รู้เลยจับจุด
เนี่ยไง
ขุด ข้างบน
บาเรียเนี่ยแล้วก็นี่อันนี้ อันเนี้ยเนี่ยโอ้โหอันเนี้ยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นแบเรียเนี่ยเราต้องขึ้นไปใหม่ โอ้โหยากเหมือนกันนะเนี่ย
โห
ใครมันสรรสร้างแบบนี้
มันขึ้นไงล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่
ขึ้นไงแล้ววะ
สุดยอดเลย เออโอเค ไงต่อทางนี้ใช่ไหมอ๋อนี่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 
เกตต้องล่วงแน่ๆ
ฮึด โอเค ไปทางโน้นใช่ไหมโอเค
อะไรวะ บอกให้ล่วง
แล้วไงต่อทางนี้ไปนี้ โอ้โอเค
เออ
เออลวงแหละจริงๆด้วยโอ้โห
ยังไม่เดินถึงข้างล่าง
ยากเลย
ดิดดับปุ่ม
ปุ่มอยู่ไหน ขึ้นมาก็ยังไม่จบไม่สิ้นใช่ไหม เอ๊ะ ไหนไหน ไหนไหนวะ
เอ๊ะทางขึ้นอยู่ฝั่งนู้นต้องหาบาเรียอีกแหละ
หาบาเรียอีกแล้วเหรอ
บาเรียปากัวขึ้นไป ตรงนู้นมีรูนู่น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 
หาบาเรียอีกแล้วทุกคนเพื่อที่จะกระโดดขึ้นไปหาทางออกไหน
ไหนอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
พี่ไม่ถือบาเรียเหรอ
ต้องโดดมาจากฝั่งนี้อ่ะ
ใช่ ต้องมาจากทางนู้นแน่ๆเลยอะ
สี่บล็อกปะ
โอ้โห
สี่บล็อกอะ กว่าจะถึงบาเรียตรงเนี้ยสี่บล็อก
โอ้ยนี่ไงนี่ไง เจอแล้วนี่ นี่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 เราต้องไปกระโดดจากกล่องของขวัญทุกคน
โอ้
อ้าว
ไปกล่องของขวัญ
ว่าแล้วมันต้องมี
อ๋อหนูก็งง
นี่แหละบาเรีย
บาเรีย
จริงด้วย
ไปเลยพี่
โอ้โห กระโดดมาเจอห้องใหม่อีกแล้วทุกคน แป๊บนึงนะพี่ขอกระโดดก่อนนะถอยนิดนึงนะถอยหน่อยโอ๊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 ยตาเบลอ
จิบจิบจิบ
โอ๊ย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 
ตกมา
ตรงนี้มี ตรงนี้มี
แล้วเฟรมใช้วิธีการฆ่าพี่ฆ่าน้องตัวเองใช่ไหม
ไม่ใช่มากเลย
เอ้าพี่เจอปุ่ม
เออ
อ่ะเย
เอ้า
้
เย่
โอเค ดีใจมากยังหาทางออกไม่ได้เลยนะเนี่ยยังไงซะเนี่ยอันนี้คืออะไร Children Room โอ้โหกระต่ายหน้าตาน่ากลัวมากเลยพี่พูดเลยกระต่ายหน้าตาหลอนมากเลยไหนดูคำใบ้ดูคำใบ้สิ
โอ้โหวันนี้คือ มียากนะผมบอก โอ้ยน่ารัก
เว็บแคมเว็บแคมไหนคือเว็บแคมวะ
เว็บแคม
อะไรคือเว็บแคมวะ
อะ อะไรคือเว็บแคมอะ
ไหนคือเว็บแคมอ๋อนี่ไงนี่มันโต๊ะคอมใช่ไหม นั่นไง เว็บแคม อยู่ที่คอม ขึ้นไปหาคอมยังไงก่อน
ฮะ
เนี่ยแหละพี่คือสิ่งที่กำลังคิดว่ามันจะไปยังไง
บันได บันไดบันไดด้านหลังมีบันไดด้านหลังด้านหลังมีบันได
มีใช่ไหมมีใช่ไหม
บันไดจากฝั่งทางนี้
ไม่ใช่สิ
ตรงนี้มีบันได แต่ว่าจะขึ้นไปยังไงก่อน
เฮ้ยไม่ใช่บันไดด้านหลังทุกคนมานี่มานี่ทุกคนมานี่ มานี่มานี่หลังคอมมีบันไดทุกคน
โอเค
ว่าแล้วโอ้เกลียดอะไรที่เป็นแบบนี้อ่ะ
เหมือนกันเลย
โอ้ยเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยอย่าผลักกันเดี๋ยวโอเคไปต่อนะปีนขึ้นไปนะไปต่อนะทุกคนค่อยๆเบาๆช้าๆนะทุกคนระวังร่วงนะทุกคนมันค่อนข้างอันตรายนะทุกคนโอเคขึ้นมาแล้วไงต่อ อันนี้คือเราขึ้นมาบนไหนขึ้นมาบนเว็บแคมแล้วนั่นน่ะนั่นคือเว็บแคมใช่ไหมล่ะ
เนี่ย
แต่แล้วเรา
ก็เขาเล่น Minecraft อยู่
เขาเล่น Minecraft ใช่ โอ้โห พี่ขึ้นมาแล้วทุกคนพี่ขึ้นมาที่กล้องพี่ขึ้นมาที่กล้องแล้ว ไหนวะ
ไหน
โอ้เจอทางขึ้นอีกทางด้วยอ่ะ
เฮ้ยเจอปุ่มแล้ว
กดเลย
โอเค
อ้าวเย
เออ เย้
What's so hard hard จริง
้
มาต่อไปอะไร living room ห้องนั่งเล่น
พามาก
ห้องนั่งเล่น โอ้โห
คำใบ้
เดี๋ยวดูคำใบ้ใส่เขาบอกว่า ให้หาด้านหลังของหมีแพนด้าทุกคน หมีแพนด้ามันอยู่ไหนตีกานะตอนเนี้ย
นู่น
เฮ้ย
นี่ไง
พี่เจอแล้วเนี่ยแพนด้าตัวดำๆมีหางยาวๆด้วย น่ารักอ่ะ
ฮะ
อ๋อแมว
อันนี้มันแมว
อ๋อนี่แมวใช่ไหมอ๋อขาวดำเหมือนแพนด้าเลยนะเนี่ย โอ้โหแพนด้าสูงเกินบางทีอะ
อ่ะ
แพนด้าสูงมากแล้วเชนขึ้นไปไงอะขึ้นลากต้นไม้ไปเหรอ
ต่อตัวไหมต่อตัว ต่อตัว
<chuckles> แพนด้าสามตัว
ตัวเล็กแค่นี้เองเราจะต่อตัวถึงเหรอ
เออ เราเป็นไอเตี้ย เอ้ยนี่ไง
อ้า
เฟรมไปเฟรมเดินเฟรมพี่เชื่อว่าเฟรมถึงก่อนใครแน่นอนโอ้โหผู้เชี่ยวชาญด้านการหาบันได
มีทางขึ้น อ่า บันไดลิง
ใช่ใช่ใช่
สมพงษ์ของหนูเองแหละ
อันนี้มันคือต้นไม้ใช่ไหมกระถางต้นไม้ใช่ไหมเนี่ยโอ้โห
อ่า ใช่ค่ะ คือต้นทิวลิป
พี่มีความรู้สึกว่าเราจะต้องปากลัวแน่ๆเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตกเกือบตก
กระโดดกันอีกแล้วกันหรือใช่ไหม
ไม่ใช่หรอกพี่
แน่
ใช่หรือเปล่านะ ใช่แหละโอ้โหนั่นไงนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำ
เฮ้ยมันง่ายนั่นเนี่ย่
ไม่ใช่ก็ต้องใช
นิดเดียวเอง
ไม่ใช่ก็ต้องใช่แล้วนะจุดเดียวทุกคน
มันปีนนะ
เพื่อที่ไปหาแพนดู
เออโอ้ยร่วงเฉย
แล้วไปไหนต่อนะเนี่ย
อ่ะ
คือสีน้ำตาลหรือเปล่า
อันเนี้ยน้ำเงินไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
อันเนี้ยพื้นน้ำเงินน่ะนี่ล้อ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 
อ๋อใช่ใช่
พูดเลยว่าทางขึ้นของเฟรมเฟรมหาทางขึ้นเจอตลอดแต่ว่าก็ไม่เคยถูกเลยทางขึ้นของเฟรม
<laughs>
เป็นการเลาะกำแพงที่ดีที่สุด
เอ อเคเคเคขึ้นมาขึ้นมาทุกคนเราจะล้อโซฟาโอ้นุ่มขนาดนี้นอนก่อนได้ไหม
อืม
โอ้โห โยกโยกโยกขึ้นมาแล้ว นี่ไงล่ะมาแล้วทุกคน
ทฤษฎีหนูผิดแล้วแน่ อึ๊บ
ไอ้ปุ้มโอ้โหมองไม่เห็นได้ไงเนี่ย
เออโอ้ยคอน
เดินเข้ามา
Congratulations เอ้ยต่อไปอันสุดท้ายแล้วห้องครัว
เดินเลยเฉย เอาล่ะหิวกินข้าวกินข้าวกัน
เอ้ยเดี๋ยวทุกคนลืมดูคำใบ้ก่อน เค้กว่ะเขาบอกว่าฉันชอบเค้กฉันชอบเค้กฉันชอบเค้ก
อ่ะ อ๋อ
คุณชอบเค้กไหมฉันชอบเค้กคุณชอบเค้กอันอยู่ไหนวะเค้กอ่ะคุณชอบเค้กไหมเอ้ยเค้กอยู่ในตู้
นู่น นู่น
ตำรวจ
เย็น เปล่าเนี่ย มันจะง่ายเกินไปนะถ้าอยู่ในตู้เย็นน่ะ
บนโต๊ะหรือเปล่า
ถือก็ว่าแล้วแหละ <laughs> เราเจอไปเยอะแล้วอ่ะ
ถ้าอยู่ในตู้เย็นมันจะง่ายไปไหม อยู่ในตู้เย็นมันจะง่ายไปไหมนะไอเพไม่ใส่เกงในอีกแล้ว
ยอมันไม่ได้อยู่ในตู้เย็น
หนูใส่เป็นเดี๋ยวหนูใส่เป็นชุดคลุมนะพี่ไม่ใส่เป็นกระโปรง
เอาละเอาละ อ๋ออ๋ออ๋อขึ้นไปดูด้านบนแซ ขึ้นไปดูด้านบนแซ ไหนดูเซ
มันจะง่ายจริงเหรอถามจริง
โอ้โห อันนี้ช่องฟรีซแน่ๆเลยน้ำแข็งเกาะ ไหนคือเค้กวะ
ยายมันคือโอ้โหหนาวมากพี่
ใช่ไหมแล้วไหน
โอ้โหหนาว
คือเค้ก
เอ๊ะ
ตู้หรือเปล่า
อ้าวโอ้โหปลากลัวอีกหนึ่ง
นี่ไงต้องมาปรากฏตรงนี้แน่ๆเลยเนี่ยทุกคน
อ๋อ โอ้โหยาว 4บล็อก โอ้โห
Exclusive
โอ้โห
ความ Exclusive นี่มันอะไรกัน
ทางไอ้แก้วกรี ไปเลยไปต่อเค้กไปต่อเค้กเค้กจัง เค้กจังอุ้ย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 
อย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเบียดกันเด้อ
ไปทางไหนต่อดิ ทางไหนก่อนดีกว่าเดี๋ยวถามใจเธอดูดิ เราจะขึ้นไปยังไงดีก่อน
นี่ไงบันไดพี่
แต่พี่จะค้าไปตรงนี้ยังไงเฮ้ยโอเค เฮ้ยเจอปุ๊บโอ้โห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  เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ตืดตืด ตืดตืดตืดโอ้ยเจอแล้วโอ้โห ไหนคือปุ่มโอ้
นี่ไง
เย
โอ้
เย้
เย่
เอาเราก็ปรากฏที่เดิมเนี่ยมันเป็นยังไงอะเนี่ย
อืม
เฮ้ยทุกคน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 พี่เจอประตูอะไรก็ไม่รู้
แล้วว่าแต่เอ๊ะ เห็นเหมือนกันเลยพี่
ใช่ไหมประตูไหมโอ้โหเพชรโอ้ โหไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเอาเพชรก่อนเอาทุบไม่ได้
โอ้โห เดี๋ยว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 
ทุบไม่ได้ เอาแล้วนะพี่จะเข้าประตูแล้วนะ
เอาเลยพี่
กลับบ้านแล้วนะทุกคนวิ่งตามพี่แล้วนะ1 2 3เฮ้ยจ้า
ไม่ใช่เลย เย้
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGresS 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย